ดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ มาแล้วจ้า มา วันนี้อีโคกมันออกมา ทำออกมาแบบ นะ ดิ้นเหรออีโคกมึงดิ้นเหรอ ฮะ แหม เป็นไง มึงเนี่ยนะ สมเพชเนอะ เป็นไงลูกมึงตกลงลูกมึงนี่ ลูกมึงนี่ เขาประเมินใช่ไหม เขาประเมินหรือว่าเขาไม่ให้ไปเรียนแล้ว ฮะ อีโคกทำไมวันนั้นที่ลูกมึงวาดภาพอะ วาดวาดวาดรูปอะ ที่มึงสอนลูกมึงวาดรูปอะ คลิปนั้นอะ ป้ายโรงเรียนมันอยู่ไหนวะ มึงตัดออกเหรอ ฮะ ฮะ ปกติถ้ามีมีสัญลักษณ์โรงเรียนนี่ นี่ไม่มีสัญลักษณ์โรงเรียนทุกคน นี่มันตัดออกทุกคน นะ ดีไม่ดีอยู่ในระหว่างประเมินเขาให้หยุดไปก่อน หรือไงวะ ฮะ มึงไม่ต้องปิดหรอกเขารู้ว่าลูกมึงเรียนอยู่ที่ไหนนะเขาตามโรงเรียนเจออยู่แล้วนะ ไอไอแบบฟอร์มชุดนักเรียนอย่างโรงเรียนลูกมึงเนี่ยฮะ ตามไม่ยากนะ มึงอย่าตออะไรอีกโคกเอ้ยนะเขาเรียกอะไร ความลับมันไม่มีในโลก มึงอย่าลืมนะ มึงอย่าใช้คำว่าลิ้นไม่มีกระดูกนะ ไอ้ลิ้นไม่มีกระดูกมันก็ส่วนหนึ่งในในพฤติกรรมและสันดานนะ และกมลและสันดานมึงนะ ใช้กับมึงได้ ลิ้นไม่มีกระดูกเขาเรียกว่าตอแหลไง เออ ตอแหลไปวันๆตอแหล เอ่อโดยการสร้างคอนเทนต์ออกมาให้เป็นดราม่านะ พอคนจับได้ เอฟ ซี จับได้ไล่ทัน โอ๊ยอย่ามาเชื่ออะไรกับค่อยเลย ค่อยก็พูดลิ้นไม่มีกระดูก อีโคกไม่มีใครเขาทำพฤติกรรมแบบมึงหรอก นะ ไม่มีใครเขาพูด เขาทำคลิปเขาหาแดก YouTube เนี่ยเขาต้องซื่อสัตย์กับ เอฟ ซี นะ ไออย่างที่มึงบอกว่าทุกครั้งว่า คนนั้นเม้นมาว่ามึงอย่างนี้ คนนี้เม้นมาว่ามึงอย่างนั้นนะ มึงอย่าเอามาอ้างนะ มึงจอบใช่ไหมมึงจอบแต่ละช่องที่เขาออกมามาแฉมึงอะมึงจอบเขามากกว่านะ แล้วมึงก็ทำไม แล้วมึงก็เอามาพูดนะ ไอ้ต่างๆนานาแต่ละคลิปมึงเนี่ยนะ กูไม่เห็นมีคอมเมนต์อะไรที่มึงพูดออกมาเลยนะฮะ กูจอบคลิปมึงเนี่ยนะ ไอ้คอมเมนต์มึงอะนะ น้อยมากนะ นะ อีโคก เนี่ยแหละเขาเรียกว่าตอแหลนะ ตอแหลโดยอันเอาคลิปเอาคอมเมนต์ช่องอื่น ที่บางคนคอมเมนต์ช่องแฉแล้วก็เอามาพูด เอามาจัด เอามาเป็นดราม่า เอามาเป็นคอนเทนต์หาแดกไปวันๆเพื่อจะแดกไก่ย่างส้มตำทุกๆมื้อของมึงใช่ไหมฮะ หมดปัญญาหมดหนทางนะเขาเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปาก ไหนมึงบอกว่ามึงจะเลิกลา ไหนมึงพูดว่ามึงจะอยู่เมาะเมาะแม่แม่ไหนมึงบอกว่ามึงจะอยู่สามตัว พ่อแม่ลูกฮะ ยังไม่วายแขวะแขวะนะ แซะ นะ เอฟ ซี อีเขาเรียกว่ามึงอ่ะอีสันดานนะอีตอแหลนะหน่อไม้ไปหามาโอ๊ยไม่อยากไปหาแล้วซื้อเลยดีกว่านะขี้คร้านหาง่ายดีซื้อมาก็ใช่ไงเพราะว่ามึงไม่มีที่จะไปหาแล้วไงนะโดนดักทุกช่องทาง <laughs> ฮะโดนดักทุกช่องทางนะไม่กล้าถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูก็เป็นคอนเทนต์อีกนะผัวมึงทำเหี้ยอะไรนั่งอยู่บนมอไซค์เสยผมซ้ายขวาโถ่ยน่าสนตีนให้มึงให้มึงเสยยังไงให้มึงดูกระจกยังไงมึงก็ไอ้ผู้หายไอ้ขี้เลไอ้ไอ้ไอ้หน้ามีลูกกีไอ้หัวเป็นขี้กากนะไอ้บักคุกขีนะไอ้มาสิพ่อสิแม่มึงนะเขียนบทเก่งจังเลยนะมึงเนี่ยหน้าตัวเมียแท้ๆนะอีขี้ข้าก็ทำไปนะมุดเข้าไปในกอไผ่ฮะหาเข้าไปนะเที่ยวนี้โอ๊ยไม่หาแล้วนะซื้อเอาง่ายดีเหรอซื้อเอาจริงเหรอเหรอนะอีขี้ขโมยนะมึงไม่มีที่จะหาแดกแล้วไงนะโอ๊ยค่อยไม่สุงสิงกับใครหรอกนะค่อยก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนี่แหละนะเออค่อยไม่เอาใครแล้ว เออค่อยไม่ให้ใครเข้ามา หาค่อยอีกต่อไปแล้วเหรอมันไม่มีใครเข้าไปหามึงมากกว่ามึงถามเขาหรือยังว่าเขาอยากเข้าไปหามึงไหมฮะมึงถามเขาหรือยังว่าเขาอยากจะคบค้าหรือคุยกับมึงไหมคนเลยในในละแวกโนนอ่ะฮะเขารู้เขารู้เขารู้อะไรอะไรเขาเรียกเขารู้สันดานมึงสะสองตัวผัวเมียไงเขารู้พอก็บอกว่าสองตัวผัวเมียหัวส่วนตัวผัวก็เป็นไงปากห้อยขาเป๋นะหน้ามีรูกี่เอ่อหน้ามีรูหอยอยู่บนใบหน้าหน้าผากเป็นขี้กากส่วนเมียเป็นไงเดินขาเบียดเอ่อเอ่อดักกินส่งหัวมันมันนะหัวปกโปกปากเข็มปากเท่ารูเข็มนะนั่นแหละอีอีสองตัวผัวเมียพอบอกปุ๊บคนในละแวกบ้านมึงเนี่ยเขารู้เลยโอ้ไม่มีใครคุยหรอกมึงอย่าพูดมึงอย่าพูดเลยว่ามึงอ่ะไม่คบค้า กับใครในละแวกนั้นเขามึงถามเขาหรือยังว่าเขาอยากคบกับมึงไหมฮะถามเขาก่อนไหมนะไอ้ที่มึงบอกว่าเออคนแถวเนี้ยดีเวลาไปมาหาสู่เขาก็ทักทายกัน อีโคกตามมารยาทคนไทยเขาเป็นแบบนั้นนะแต่จะให้สูงสิงอ่ะเขาไม่เอาหรอกเพราะเขารู้สันดานพวกมึงมึงคิดเซมึงทำมาหาแดกใน YouTube อ่ะมึงคิดเหรอว่าลูกหลานเขาจะไม่ดูเขาจะไม่เห็นฮะแล้วเขาก็เห็นพฤติกรรมมึงไงเขาเลยไม่สูงสิงไงฮะมึงก็ใจไปอีควายนะอีขาเบียดแหมทำเป็นสั่งผัวนี่สั่งผัวไปหยิบเอ๊ะ ไอ้เป๋ไปหยิบโน่นมาดิหยิบนี่มาดินี่เป็นไงสั่งสั่งออกสื่อนะนั่งปอกหน่อไม้นะเอ้ยค่อยไม่อยากไปหาหรอกนะเบื่อเบื่ออีพวกปากปลาร้าปากหมามึงเบื่ออะไรฮะมึงเบื่ออะไรอีเหี้ยเขาพูดถูกตรงจุด ใจเอ่อตรงตรงใจตรงจุดตัดมึงอะฮะฮะเอ่อไอคนไอคนละแวกเอ่อคนชาวบ้านนะเขาไม่ว่าหรอกเขาให้หาเขาบอกให้หากินเอาเลยตามสบายแต่เบื่ออีพวกในจออ๋อมึงว่าตัวมึงเองเหรอฮะมึงว่าตัวมึงเองเหรอนะมึงอยู่ในจอนี่นะพวกกูจอมืดพวกกูไม่เกี่ยว <laughs> มึงว่าตัวมึงเหรอฮะตัวมึงอยู่ในจอนะพวกกูอวตารนะซึ่งไม่มีซึ่งไม่มีตัวตนอยู่แล้วจอมืดแต่มึงเนี่ยมึงอยู่ที่สว่างนะยังไงก็ต้องเห็นนะทำมาหาแดกนะมึงต้องทำมาหาแดกนะพวกกูนี่งานอดิเรกนะมาด่าโดยตรงนะในเมื่อพฤติกรรมมึง เอ่อก้าวร้าวและด่าคนไทยนะ นะอีสันดานเขาก็ต้องด่ามึงเป็นธรรมดานะอีควาย นี่นะกูจะบอกให้เลยนะไอการที่ลูกมึงอ่ะมึงพูดว่าลูกมึงอ่ะเอ่อโรงเรียนปิดกีฬาสีและ เอ่อวันที่เก้าถึงยี่สิบสามกูถามมึงหน่อยในระหว่างประเมินใช่ไหมในระหว่างประเมินแล้ว ลูกมึงเนี่ยดีไม่ดีนะไม่ได้เรียนช่วงเนี้ยไม่ได้เรียน ครั้งแรกอาจจะได้เรียนและตอนนี้ก็คงจะหยุดพักในระหว่างนี้ก็คงต้องหาโรงเรียนใหม่ให้ลูกใช่ไหมกูบอกให้เลยมึงลูกมึงต้องไปเรียนโรงเรียนพิเศษมึงเข้าใจไหมนะขนาดวันนี้นั่งแดกส้มตำเนี่ยดูพฤติกรรมมึงลูกมึงเดพูดไม่ได้จับมือมึงจะเอาอะไรก็จับมือมึงชี้ไปทางนู้นทางนี้มึงบอกว่าลูกมึงพูดได้พูดได้ทางไหนฮะอีอาโออะฮะอยากกินมาม่าก็ไม่เข้าใจอีกว่าน้ำร้อนน้ำเย็นเห็นน้ำก็จะเทใส่นะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้ำเย็นกินไม่ได้ต้มไม่ได้นะมันต้องใช้น้ำร้อนพวกมึงบอกกับลูกมึงอะลูกมึงเข้าใจไหมลูกมึงยังไม่เข้าใจเลยน้ำร้อนน้ำเย็นนะมันเห็นว่าเป็นน้ำเปล่ามันก็เทเทนะความที่เห็นพวกมึงทำไงแต่มันไม่ได้มันไม่เข้าใจหรอกว่าน้ำร้อนต้องกินกับน้ำร้อนนะส่วนไอ้บักคุกคีไอ้หน้าไอ้หน้าหนอแต๊ดเนี่ยไอ้ขี้เกียจนี่อ๋อมันจะกินกับน้ำร้อนลูกนะส่วนอีโคกเป็นไงไม่เป็นอันจะแดกนะลูกกวนนะเป็นไงล่วง ลูกลูก โรงเรียนปิดนะกีฬาสีเอ่อมุกดาหารเป็นเจ้าภาพตอแหลให้ให้เนียนนะตอแหลให้เนียนนะตอแหลให้เนียนนะมึงคิดเหรอ เขาจะไม่รู้นะก็เนี่ยก็ลิ้นไม่มีกระดูกไงมันตอแหลไงนะนะยังไงเขาก็สืบได้นะสัญลักษณ์โรงเรียนเสื้อเสื้อแบบฟอร์มชุดนักเรียนทำไมเขาจะสืบไม่ได้นะตอแหลเอาให้เนียนเอาให้เนียนนะอีควายนะมึงอะ โกหกจนเป็นกมลสันดานและและ และเข้าไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ มึงสองตัวไงเออโกหกครั้งหนึ่งก็โกหกไปเรื่อยๆนะมึงก็เป็นนิสัยและสันดานจนทุกคนอ่ะเขารู้นิสัยมึงไงไอ้ที่เข้ามาจอมึงเนี่ยเขาดูความบรรลัยมึงเนี่ยว่ามึงจะตอแหลไปถึงไหนจุดจบมึงอยู่ตรงไหนมึงเข้าใจไหมอีคกฮะจุดจบมึงอยู่ตรงไหนนะอีควายนะ ซื้ออะไรมากินนะไม่เคยหรอกทุกคนมือไม้ไม่ล้างหรอกแกะแดกเลย แกะแดกเลยนะโอ้ยไปหาหน่อมาเออเหงื่อแตกร้อนมากเลยเออเสื้อตัวนี้ตัวนี้สีอะไรแก้วแก้วสวยตายห่าเลยไอ้เหี้ยโอ้ยใส่แล้วทำไมเสื้อตัวนี้กระดุมมันชอบปีจะไม่ปีได้ไงไอ้เหี้ยนมยานไปถึงเม็ดแตดขนาดนั้นอ่ะฮะนมยานไปถึงเม็ดตัดมึงขนาดนั้นอ่ะมันก็ต้องปิ้นมันก็ต้องปีเซ่ฮะมึงจะไปโทษเสื้อได้ไงมึงต้องโทษสารล่างมึงนะอีขี้เล อีผู้หาย อีสกปรกนะอีขาเบียดเนี่ยพยายามแต่งตัวให้ลูกเป็นคุณหนูใส่กระโปรงใส่รองเท้านะมันก็ไม่คืออีโคกมันไม่คือนะลิงมันก็คือลิงนะให้มันใส่กระโปรงเป็นเอลซงเอลซ่ามันก็เป็นลิงมึงเข้าใจไหมเพราะอะไรเพราะ ดี เอ็น เอ มึงสองตัวมันขี้เลนะลูกออกมาเลยเป็นผู้ร้ายมึงเข้าใจไหมกรรมพันธุ์พ่อแม่มันยังไงลูกออกมาก็อย่างนั้นน่ะฮะมึงพยายามมึงอย่าพยายามทำให้ลูกมึงน่ารักเลยอีคกนะ เอฟ ซี ติ่งมัน เนี่ยเนี่ยโอ้ยน้องลิงน่ารักจังเลยเหรอเหรอติงติงเอาเอาเอาอะไรปิดลูกตาไว้อะติงเอาออกซะอะไรมันติดลูกตาโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายตายนะทำไปได้ส่วนไอ้หน้าส้นตีนเป็นไง ทุกคนอีคกใช้ไปหยิบหม้อดูมันจากความจังไรใจไฟไหม้มันใส่รองเท้าอีคกข้างหนึ่งแล้วใส่รองเท้าสีเหลืองอีกข้างหนึ่งรองเท้ามันดูความมันจังไรความมักง่ายความขี้เกียจของมันไอ้เหี้ยเนี่ยนะ งานไม่คิดจะหาทำแต่คิดแต่เรื่องแม่แม่ถ้าเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วร้านค้ามันอยู่ห่างสามร้อยเมตรอ่ะเราจะเอารถขับไปหรือว่าเราจะเดินหรือหรือว่าเราเอาจักรยานมันจะดีกว่าไหมมันพอกระเทินความหมายก็คือร้านค้ามันห่างไปสามเมตรถ้าขับรถไปมันก็มันก็เสียเที่ยวถ้าเดินไปมันก็ไกลอะไรประมาณนี้ของมันนะไอ้เป๋ความที่มันขี้เกียจเออถ้าเรามีรถไฟฟ้าขอแดกอีกแล้วทุกคน ขอขอทางอ้อมขอทางอ้อมถ้าเรามีจักรยานไฟฟ้ามันก็ดีนะแม่นะเอาใส่รถไปโถไอสัตว์ก็ซื้อเซมานั่งพูดทำพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยฮะมึงจะพูดเพื่อเงินมีไม่ใช่เหรอรถตู้ซื้อมาต้องเป็นล้านไอ้เหี้ยรถอย่างแล้วอย่างอื่นทำไมจะซื้อไม่ได้ซื้อได้อยู่แล้วนะนะไอ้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 ขาเป๋ไอ้บ้านนะไอ้ไอ้ไอ้ขี้เกียจไอ้แมงดา มึงซื้อได้อยู่แล้วนะแกอีแค่ไอ้ เขาเรียกอะไร สิ่งของที่มึงอยากได้ก่อนน่ะมึงซื้อได้อยู่แล้วนะครัวลงรถช่างหัวพ่อหัวแม่มันใช่ไหมเออนะเออก็ทำต่อไปนะพวกมึงนะเขาเรียกว่าความจังไรไฟไหม้นะสอนกันเข้าไปนะเอ้ยวิวมันตกใช่ไหมช่วงนี้เลยรีบทำดราม่ากันใหญ่เลยสองตัวผัวเมียเอาอยู่กอดกันให้แน่นๆนะมึงนะเออกอดกันให้แน่นๆระวังระวังเด้อ ระวังจะไม่มีแดกนะ อวดอวดอวดว่ามีทุกอย่างเอาทำลงไปนะเออเรามันวิถีคนรวยเนอะพวกมึงสองตัวเดี๋ยววิถีคนรวยเออวันวันไม่คิดจะทำเหี้ยอะไรให้มันงอกเงยนะคิดแต่เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะเรื่องเที่ยวเรื่องกินเนี่ยไอ้เป๋เนี่ยโหยนะไอ้นี่มันหน้าตัวเมียทุกคนทุกอย่าง ที่ เป็นเรื่องเป็นราวมีดรามงดราม่าเพราะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยคนเดียวนะไอ้บักคุขีเนี่ยนะแม่งนะถ้าถ้าเอาไอ้เป๋ลงลง ไอ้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 นาสนตีนไอ้ตัวเขียนบทเนี่ยนะกระทืบหน้าแม่งกระทืบตรงปากนะไอ้เหี้ยนะแม่งเมื่อไหร่จะพยาธิลง ลงตับแม่งตายสักทีนะไอ้เวรนี่ทุกคนมีเรื่องจะเล่าอีเตี้ยอีเตี้ยอีหนองใน อันนี้มาทางอีหนองในอีหนองในโทรศัพท์หายเมื่อวานโอ้ยไม่เป็นอันกินคงกินข้าวเป็นไงความตอแหลไงเออเขาไปทำเขาไปทำเอกสารเรื่องที่ดินอะไรของเขาเนี่ยไอ้ขอบธงขอบทองอะไรของเขาเนี่ยแล้วโทรศัพท์หายทุกคนโทรศัพท์เพิ่งซื้อนะซื้อได้สองอาทิตย์เลยที่สองอาทิตย์น่ะที่ ที่มาซื้อให้อีอีลิลลี่ด้วยแล้วก็ของมันด้วยใช่ไหมคะมันซื้อพร้อมกันซื้อได้สองอาทิตย์แล้วหายทุกคนเออมันก็ตามหาใหญ่เลยถามถามอีอ่างถามอีจอยเขาไปอีจอยไปด้วยอีจอยแล้วก็ลูกมันแล้วก็อีอ่างแล้วก็อีเตี้ยเขาไปทำพาร์ทให้ลูกอีจอยด้วยแล้วก็ทำ ทำอะไรนะทำเอกสารอีเตี้ยเรื่องที่ดินอะไรของมันเนี่ยแหละทุกคนโทรศัพท์อีเตี้ยหายอีเตี้ยไม่เป็นอันกินข้าว อย่างงู้นอย่างงี้ เอ่อกุ้มใจโทรศัพท์เพิ่งซื้ออย่างงู้นอย่างงี้นี่ทุกคนเสร็จแล้วมันโทรไป มีคนเก็บได้ผู้ชายผู้ชายบอกว่า เออค่อยเก็บได้เลย โทรไปมีเอ่อโทรไปมีคนรับแต่แรกไม่มีคนรับพอรอบสองโทรไปอีก ผู้ชายรับผู้ชายว่าเออเก็บได้เก็บได้เองเออแล้วเจ้าอยู่ไหนอ๋อค่อยอยู่บ้านนี้เองหมู่บ้านอะไรไม่รู้อะเดินก็จำไม่ได้นะเออเออและและไอคนที่เก็บได้มันก็บอกว่าจะให้ค่อยเท่าไหร่จะให้ค่อยเท่าไหร่ค่อยมีคนเก็บได้อีเตี้ยบอกเออค่อยให้ค่อยให้เสร็จมันก็วางสายไปมันโทรเอ่ออีเตี้ยโทรไปอีกเออแล้วแล้วแล้วจะไปเจอที่ไหนโอ้ยตอนนี้ค่อยไม่ได้อยู่ตรงหมู่บ้านนั้นแล้วค่อยอยู่เวียงจันทร์ เบสเสร็จแล้วไอคนที่เก็บได้ มันเอา อีเตี้ยกุ้มใจไม่เป็นอันกินข้าวเมื่อวานนี้เครียดเครียดโทรศัพท์ใหม่เออเครียดโอ้ยเราจะทำยังไงเนาะเนี่ยเอาโทรศัพท์อี เอเรนโบมาใช้ เพราะว่าบัญเอ่อโทรศัพท์อีเตี้ยมันมีทุกอย่างเลยเอ่อ เอ่อ banking ธนาคารมีอะไรต่ออะไรอยู่ในนั้นหมดเลยมันเครียดอีเตี้ยมันเครียดเอ่อเสร็จ เอ่อแล้วทีนี้ ผมก็บอกเนี่ยเดี๋ยวจะขายเดี๋ยวจะเอาเราต้องหาเงินแล้วนะเราจะขายเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าเด็กมามาไลฟ์ขายมาไลฟ์สดขายบอกอีเรนโบอีเรนโบส่ายหัวไม่เอา เออไม่เอาเป็นไง เขาเรียกว่าเงินมันร้อนทุกคนนะขี้ค้านไอ้เงินนั้นน่ะไอ้เงินบริจาคที่มันไปซื้อน่ะนะดีไม่ดีไอ้เงินบริษัทบริจาคที่อยู่ในบัญชีมันน่ะมันคงไป มันคงได้มาในส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เลยไปถอยโทรศัพท์มาสองเครื่องถูกไหมคะเนี่ยเขาเรียกว่าทุกขลาภนะใช้เงินผิดประเภทเขาบริจาคมาให้มารักษาเด็กแต่มึงเอามาปนเปื้อนะซื้อนู่นซื้อนี่ก็สมใจเจ้าละบออีหนองในมึงเอ๋ยนะเออและและและตอนนี้นะเขามี เขามีคอนเทนต์ใหม่ทุกคนอีอ่างอีอ่างอีเตี้ย เอาลูกอีจ่อย ไปทำงานขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองไทยตอนนี้กำลังเดินเรื่องเอกสารอยู่อันนี้มาเล่าให้ฟังพอดีจอบเห็นพอดีก็เลยเข้าไปจอบ เอาลูกอีจ่อยไปฝากกับพี่สาวอีอ่างอีกแล้วทุกคนเออไปฝากกับพี่สาวอีอ่าง เขามีร้านเขาจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหรือร้านขายอาหารเนี่ยแหละ เอาลูกอีจ่อยอ่ะที่เพื่อนไอ้ดุกอ่ะเขาจีบอ่ะทุกคน นั่นแหละไปทำ อีอ่างพูดว่าเป็นร้านพี่สาวค่อยเอาอีกแล้วทำไมอีหนองในทำไมมึงไม่เอาอีแตดยาวเนี่ยอีลิลลี่เนี่ยไปทำล่ะฮะมึงเนี่ยพวกมึงอ่ะพวกมึงค้ามนุษย์กันหรือเปล่าวะฮะหลานมึงว่างๆทำไมไม่เอาหลานมึงอ่ะอีอีลิลลี่อ่ะไปทำอ่ะฮะทำไมต้องเป็นลูกอีจอยกูถามหน่อยเออทำไมไม่ทำไมถึงเป็นลูกอีจอยทำไมไม่เป็นอีลิลลี่ฮะพวกมึงเนี่ยมีนอกมีในกันนะทำอะไรที่ ผิดอะไรกันหรือเปล่าฮะมีนอกมีในต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยคนว่างไม่เอาไม่หางานให้แต่เอาลูกอีจ่อยเอาสาวๆคิดเอานะ คิดเอาทุกคนนะเอาไปเอาเอามาฝากทุกคนมาเล่าให้ทุกคนฟังนะพอดีจอบมาเห็นมันกำลังส่งลูกอีจ่อยไปขาย ไปไปทำงานที่เมืองไทย เออตอนนี้เดินเรื่องเอกสารกันอยู่ทุกคนนะ โอเคนะคะเออเมื่อวานเดือนไลฟ์เออเดือนอัดคลิปแล้วทีนี้เดือนจะบอกว่าลูกอีโคกอ่ะมันห้าขวบเดือนไปพูดว่าลูกมันปห้าเอ่อถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ นั้น ขอไปก่อนนะคะยังไงเจอกันใหม่เอ่อคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ